เจอเจ้าถิ่นจ้า เจ้าถิ่นเฝ้าบักนาวจ้า
ยากเลย
ทั้งมิ่มทั้งแตนทั้งน้ำ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเก็บบักนาวจ้า เก็บบักนาวแป้นพิจิตรจ้า เอาบุก ได้บุกน้ำเอาติ ลุยน้ำจ้า ลุยน้ำเก็บบักนาว ระวังยุงเด้อ มีทั้งมิ่มทั้งแตนจ้า โอ้ย ฮวกคักฮวกแน่ ป๊าด อีพ่อลาวก็ตอนกิ่งขายนำเด้อจ้านี่ มื้อนี้น้ำท่วม ฝนตก ระวังมิ่มตอดเด้อ เว้ย ข่อยบ่นำเด้อ ข่อยย้าน โอ้ย คือฮวกคักแท้ โอ้ย เบิ่งเนี่ย น้ำก็หง โอ้ เบิ่งเนี่ยพี่น้องพุ้นน่ะ มันลุยน้ำไปเก็บบักนาวจ้า เพิ่นนั่นเอาไปขายหน่วยละ 2 บาทจ้า น้ำดีดี หน่วยบักใหญ่ ผู้ใดก็ฟ้าวคว้าเอา จองผู้ละ 100 หน่วยพุ้นน่ะจ้า
พูดถึง 2 บาทนี่ก็เลยได้
หน่วยใหญ่น้ำดีพร้อมเด้นี่
เขาขายหน่วยละ 5 บาทตลาด
พันธุ์แป้นพิจิตร 2 จ้า ปลูกได้จักปีแล้วฮึ 5 ปีบ่ฮึ โอ้ย 5-6 ปีพุ้นละเนาะ แล้วก็ตอนขายจนว่าเราตอนกิ่งได้หลายรอบแล้ว
พุ้นน่ะ
ขึ้นมาใหญ่ๆ
ต้องขาย 3 บาท
โอ้ย บ่กล้าไปดอกจ้า ย้านเป็นตีน้ำคัน ตั้งแต่ไปกู้มันกับไผในเซาเป็นตีน้ำคันอยู่ พุ้นน่ะ เออ หน่วยนี้แหม อู้ สะออน
สงสัยสิ 2 บาทไปแล้วล่ะ
หน่วยใหญ่คักเด้อ
แม่น่าจะไม่กล้าขาย 2 บาทแล้วเนี่ย
จ้า
ข้างไหนที่มีเยอะจริง
สงสัย 2 บาทนี่เอาเธอได้เอากระติก
เอามาอยู่จ้า คุณครูถังใหญ่อยู่พุ่นเด้อ ส่งมาก็ได้ โอ้ย เก็บจังใดนี่
หน่วยนี้ค่ะ2 บาทไปแล้วเด้อพี่น้องปรับราคาขึ้นแล้วจ้า2 หน่วย 5 บาท
<laughs> แล้วมันก็แบบว่ามันยากลำบากในการเก็บนะจ้า
มาซอยเก็บได้จ้าเด้อ
พี่น้องมาซอยกันเก็บเด้อ
โอ้หมายถึงคนไทยน่ะ
โอ้จ้า น้ำท่วมป่าบักนาวจ้า ได้มุดเขามาเอา ดกดกมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า
มีทั้งถุงทั้งบางไงเลยคือเขาขายเพียง
บ่อยากลุยน้ำไปอ่ะ
แม่พึ่ง
เอ้ยระวังมิมตอดเด้อ อุ้ยปุกเอ้ย หน่วยใหญ่คักแท้ ผู้ใดก็ซื้อเด้อหน่วยละ2 บาท
บ่ได้เนาะ ใหญ่ๆ
ลุยน้ำเก็บบักนาวจ้า
เนี่ยพึ่งเปิดทั้งหมดนี่ เห็นบ่
โอ้
ไกลๆมันเด้อ มันลงมาทางเด้อ
ทั้งหมิ่นจ้าพี่น้อง น่ะ
ทั้งถึง เฮ้ยมารอบนี้เก็บยากกว่ารอบนั้น มันมี ไม่น่า ที่เก็บยากมันมีน่า
ปุก อ่ะ
มีน้ำไม่เก็บยาก
ตกลงน้ำหายจมเลย พี่น้องเอ้ย
บ่ได้หน่วยงานแบบนี้เด้อันเนี้ย5 บาท เอง เอง ไม่ได้นะ2 บาทเนี่ย แม่นแค่แทนขาลูกละ 5เลยนะเนี่ย
จังเลยใหญ่ๆ
ก็เลยบอกว่ามีน้ำก็ต้องซื้อเด้อ อ่ะเธอเอาไปใส่ถังใหญ่ไปก่อนแล้วก็เอาถังน้อยออกมา
มีแต่น้ำเตี่ย
ถังบักใหญ่
เอามาเอามา
ถังบักใหญ่หนึ่งอ่ะ มึง เวลา5 บาทปรับราคาแล้ว มาหลอกกันก็ได้ไงแบบนี้ นี่มันยังไง
ตอนนี้ได้ถังหนึ่งแล้วจ้า
เราคนใหญ่แห้งแห้ง
ระวังมีมเด้อปุ๊ก นั่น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 
ไม่ใหญ่ใหญ่เบิง
ปาด
ลูกใหญ่มาก
ผึ้งกำลังใหญ่
ผึ้งอะก็รังใหญ่ พอ
เพียเพียหอยต้นเต้นอยู่เนี่ย ปุ๊ก เนี่ย
สิไปเอาอยู่แต่ว่า
หอยต้นเต้นอยู่เนี่ย
อัน เหลียวเบิ่งบักนาวเอ้ยเหลียวเบิ่งผึ้งอยู่ย่าน
โอ้ย อุ้ยอันเดียวไม่ให้แน่จะเก็บ
อุ้ยสูมีหัวกันนะหัวกิ่งค่ะ
เดี๋ยว พาไปซื้อ บทแทนกันนะ
ที่เมืองเหรอ
นี่อยู่บ้านอย่างนี้เรา
ไปซื้อใส่พี่วี
ซื้อแล้ว
ม่องมันมีคือม่องไหนคะ ไม่ต้องห่วงฉันนะ
มันต้องเป็นสำอางอีก มันบุกเบิกมาก
เจ้าอย่าเว้าบาปน้องหลาย
เฮาได้ล่ะมาบุกเบิกอะ
แล้วอยู่ตรงนั้นน่ะ
เจอเจ้าถิ่นจ้า เจ้าถิ่นเฝ้าบักนาวจ้า
ทั้งแตนทั้งนิ่มเนาะ
เนี่ยรังที่สองแล้ว มีทั้งแตนทั้งมิมจ้า เฝ้าบักนาว
3 ลูก 10 บาท มันลูกใหญ่นะ เราหาไม่ได้แล้วนะ
ไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูก
แม่ระวังมีม ฮังบักใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ทั้งมีมทั้งแตน
แล้วก็พูดอย่างนี้แหละ มันลงว่ามัน
แม่ แตนก็มีได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เอามาเทปู เอามาเท
มึงมาหากูเด้อ
โอ้ย มึงไปถือโทรศัพท์สองเคียง สามเคียง
หน่วยละ 2 บาทเบิดแล้วเด้อจ้า ตอนนี้เหลือแต่สามหน่วย 10 บาท เพราะว่ามันต้องลุยน้ำแม่ค้าขาดทุน
<laughs> เป็นตีนน้ำคัน
เออ มันต้องไปซื้อยารักษาน้ำคันอีกอะ เบิดแล้ว หน่วยละ 2 เกลี้ยงเลยพี่น้อง เบิดปิด มีถ้าอีแม่ขายถึงมันถึกหม่องอะ ถ้าเป็นขายหลายบาท
ยัง ก็สิได้ดอก ยากลำบาก
แต่ธรรมดาแล้วลูกยังก็มีอุปสรรค
จ้า แม่นอยู่แม่
บ่ได้ยากอุปสรรค
ยังแตนต่อ บักนาวหน่วยใหญ่คักเลยแต่
สังเกตว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นไงเพราะว่ากูประกล้าศไปเก็บมันมีแตน
มาอีกแล้วจ้า
มีนกกอก
ถึงเหรอ500กว่าแล้วมั้ง
มีแม่
เข้าใจกัน
แม่บ่ล่ะ ว่าเดี๋ยวแม่ตัวไผตัวมันเด้อพี่น้อง
คอย เล่นหูหนูเป็นหนูด้วย
แบบมิมก็ตกใจนะต่างฝ่ายต่างเรียนนี้นะ ว่าแม่นหยังดิ
ใส่หูกูเนาะกูก็แล่นหูหลุออกมาเลย
เนี่ยยังเนี่ยโอ้แม่น
มันติดต่อมันก็ว่าต่อเดี๋ยวมันแล่นวิ่งวิ่งใส่หูกูไหม เนี่ยต้นเนี่ยมันสิเปียกบาง
เปียกบางตัวดี
เปียกบางน้ำดีเหรอ
นี่เด้อีกม่วงต้นหนึงอ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า